สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผม อาต๊ะลูกอีสานนะครับ ก็ จะมารีวิวนะครับรถแม็คโครที่ผมลงขายนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับ จะมารีวิวแม็คโครคันนี้ SK นะครับ Gobeco SK 75-8 นะครับ supper นะครับ ก็เป็นรถใช้งานของผมเองนะครับ ที่ตอนนี้จอดไม่มีงานนะ ไม่ใช่ไม่มีงานหรอกไม่มีลูกน้องนะครับ แล้วก็ไม่มีคนทำงานก็เลย อยากจะมารีวิววันนี้จะมาปล่อยรถนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตั้งแต่บุ้งกีนะ ขึ้นไปตรงแขน เดี๋ยวจะไปพาไปดูรอบๆแล้วก็ช่วงล่างนะครับ แล้วก็จะพาเข้าไปดูห้อง control นะมาดูกันนะครับแมคโครคันนี้นะครับ ผมจอดไว้เนี่ยก็ฟันยังเต็มนะครับ ยังดีนะ ฟันนี่คือเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นฟันปีศาจก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นฟันธรรมดานะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมมันเป็นดินทรายนะ มันตักดินทรายดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เดิมๆนะครับ กระบอกบุ้งกีนะครับ ขึ้นมาสายไฮดรอลิกสองข้างนี้เนี่ย ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ตอนมากับรถเนี่ยเคยใช้งานแล้วมันแตกไปแล้วรอบหนึ่งนี่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับสองข้างเลยมั้งอันนี้ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ อันนี้ยังใช้ได้ดีอยู่ข้างนั้นเปลี่ยนเรียบร้อยข้างนี้ยังนะครับ ส่วนตัวสายข้างบนสองเส้นนี้เนี่ยนะครับ ผมเปลี่ยนทั้งคู่แล้วนะครับเห็นไหมสายข้างบนตรงนี้ผมเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนออกเลยนะครับ ส่วนเส้นตัวยกอาร์มตรงนี้ก็เปลี่ยนหมดแล้วนะครับสองเส้นนี้ก็เปลี่ยนหมดแล้วเปลี่ยนหมดเลยอ่ะแล้วก็ตัวเดินอ่ะนะครับ สายตัวเดินข้างล่างเนี่ยคือเส้นสายไฮดรอลิกตัวที่ทำงานพวกนี้แขนแล้วก็ตัวเดินพวกนี้ผมเปลี่ยนหมดเลยนะครับ แต่ผมไม่มุดลงไป <laughs> ผมไม่ได้อยากมุดลงไปให้ดูนะข้างล่างเนี้ยก็คือเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ สายมันใหม่เลยนะครับ สายใหม่เลย เดี๋ยวผมลองเอากล้องเข้าไปใกล้นะครับเนี่ยสายใหม่เลยนะครับนี่แหละนะครับ มีเสียงเขามาหาเสียง รถแห่หาเสียง เสียงรบกวนนิดหน่อยเนาะนะครับ ตัวเดินนะครับ ตัวเดินนี่ก็ยังเต็มดี นะครับ ตัวเดินเนี่ยก็ยังเต็มดีนะครับ เห็นไหม โซ่นะครับ เห็นไหม Carrier Roller นะครับ ข้างล่างเนี่ยผมยังไม่เอาแผ่นเขามาปิดเฉยๆนะจริงๆมันมีอยู่แล้วนะครับมีครบนั่นแหละ แต่ว่าผม กลัวหนูกลัวอะไรมันเข้าไปทำรังไงผมก็เลยถอดไว้ดีกว่าถอดไว้ให้มันโล่งๆไม่ให้หนูไม่ให้อะไรมันเข้า นะครับ ดูตรง ปั๊มสักหน่อย นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกผมมันขาดนะผมจอดไว้5 เดือนแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ปั๊มติ๊ก แล้วก็ กรอง นี่นะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ ก็เป็นรถใช้งานนะครับเป็นรถใช้งานพวกผมก็ใช้งานกันปกติผมรับงานทั่วไปนั่นแหละทั้ง ลอกดินลอกนานะครับ ทำโคกหนองนา ขุดสระ ไม่ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้นะครับ เดินมาให้รอบก่อนนะ พวกเครื่องเนี่ยมันอยู่ด้านในตรงนี้ ผม เดี๋ยวผมปีนขึ้นไปให้ดูสักหน่อย นะครับ อันนี้ก็เป็น แผงความร้อนนี่แหละ นะครับพวกเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้นี่เป็นคันเร่งแบบดึงเอานะ <laughs> นะครับตอนนี้เพราะว่าตัว <coughs> stepping motor นะครับ มันเสียแล้วนะครับผมก็เลยถอดปลั๊กแล้วก็ ใช้วิธีการใช้สายคันเร่งดึงเอานะครับ อันนี้ก็เป็น มาดูข้างในกันหน่อย มา รถก็ธรรมดาเนาะเราไม่ค่อยได้แบบ ใช้ไงเราไม่ได้ใช้งานมัน มีงูขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ต้องมีหนูแน่ๆเลย นะครับจอดนานไง นี่นะครับคอนโซลต่างๆ ก็ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ต้องทำความสะอาดซะก่อน ห้องคนขับ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ไม่รู้จะให้ดูอะไรแล้ว นะครับรีวิวทุกวัน แล้วก็ ลงให้ดูทุกวันนะครับ รถก็สภาพนี้แหละครับ เนาะ รถสภาพนี้เลย นะครับ จะยกคู่ก็ได้นะฮะ จะยกคู่ก็ได้คันนี้ผมก็ขายเหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นรถล่องนะครับพื้นเรียบ เมื่อก่อนวิ่งรถวิ่งงานนะครับ นี่ฝาข้างเขา ผมถอดออกไว้ นะครับยกคู่ก็ได้นะครับ 750,000 บาท นะครับถ้ายกคู่นะ มาขับขึ้นรถ10 ล้อคันนี้แล้วก็ เอากลับไปด้วยกันได้เลยนะครับขับกลับบ้านไปได้เลย นะ ถ้า แยกก็ แม็คโคร57นะครับ 570,000 บาท นะครับส่วน คันนี้ผมเอา 200,000 นะครับ อ่ะ ก็ ผมรีวิว ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ นะครับท่านใดสนใจก็ทักมาหาผมแล้วกัน ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมนะครับ